วันนี้ที่หอประชุมอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 100 ชุด เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายชาญชัย คงทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อส่งต่อไปยังเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่ 10 อำเภอ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกรหรือ ASF ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก รวมถึงจังหวัดนครพนม ได้ประกาศกำหนดเขตเฝ้าระวังโรค ASF ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2562 ประกอบกับที่ผ่านมาตรวจพบการระบาดของโรค PRRS หรือ PRRS ที่เป็นกลุ่มอาการของโรคในระบบสืบพันธุ์และระบบทางเดินหายใจในสุกร ทำให้แม่สุกรแท้ง ลูกตายแรกคลอดสูง ในพื้นที่ 10 อำเภอ ส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรได้รับผลกระทบจำนวน 326 คน จำนวนสุกร 9,040 ตัว ซึ่งการได้รับพระเมตตาในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น